เขารู้แล้วว่าเขารักเรามากแค่ไหนหลังจากที่เราเดินออกจากชีวิตของเขาไปนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอนี่อาจจะเป็นคลิปแรกคำทำนายของคุณก็ได้ค่ะเดี๋ยวมาให้พี่ไพ่นะคะทำนายสถานการณ์กันดูว่าเป็นยังไงนะคะสิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้ก็แล้วกันนะคะดูเพื่อเป็นความบันเทิงก็ได้นะคะอย่าไปซีเรียสหรือจริงจังกับคำทำนายมากนะคะเพราะนี่เป็นคลิป random เนาะถ้าพลังงานตรงพลังงานใช่ก็น้อมรับเอาแต่สิ่งดีๆกลับไปก็แล้วกันนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะคะหลังจากที่เราเลือกที่จะเดินออกจากชีวิตของเขามาแล้วนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง ภายในใจ ยังรักเราอยู่มากๆนะคะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะ เพราะมันขึ้นไพ่ The Lover นะคะเหมือนกับว่าภายในใจของเขายังรักเราอยู่มากๆและ เขารู้สึกว่า เขาตัดสินใจผิดพลาด นะคะที่ปล่อยเราไปนะคะในวันนั้นเขาอาจจะ ไม่ได้รั้งเราเอาไว้หรือว่า ไม่ได้พูดเพื่อให้เราอยู่ต่อนะคะเพราะเขารู้สึกว่าไม่มีเราเขาก็อยู่ได้นะคะเขาอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองแต่พอเราเลือกที่จะเดินออกมาจริงๆ เขากลับรู้สึกว่า เขาไม่อยากเสียเราไป เขาอยากให้เราอยู่ต่อมากๆแต่คนคนนี้เป็นคนที่ปากแข็งไง นะคะก็เลยไม่กล้าที่จะพูดคำคำนั้นกับเราเพื่อที่จะให้เราอยู่ต่อ แต่ณตอนนี้ ได้แต่คิดแล้วก็เสียดายนะคะที่วันนั้นไม่ตัดสินใจ รั้งเราเอาไว้นะคะแม่หมอรู้สึกว่าภายในใจของเขาเองยังคิดถึงเราอยู่มากๆและต้องการเรา มากๆเลยในตอนนี้ เขาอยากให้เรากลับมานะคะและตัวเขาเองก็ อยากที่จะ ขอโอกาสจากเรา ไม่รู้ว่าโอกาสนั้นเราจะยังให้เขาได้อยู่ไหม แต่เขาอยากที่จะกลับมาเพื่อขอโทษและขอโอกาสจากเราอีกครั้ง เขาได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่า วันที่เราเดินออกจากชีวิตของเขาไปเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียเราไปจริงๆเขาอยากให้เราอยู่ต่อเขาอยากให้เราอยู่กับเขานานๆแต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อีโก้สูง เลยไม่กล้าพูดคำคำนั้นกับเรา แต่ณตอนนี้เหมือน เขาเองก็พยายามที่จะรวบรวมความกล้า เพื่อที่จะติดต่อกลับมาพูดคุยกับเราเพราะเขาได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าในวันที่ไม่มีเราเขารักเรามากแค่ไหน ชีวิตของเขา ขาดเราไม่ได้และเขาอยากให้เราอยู่ข้างๆเขา แบบนี้ตลอดไปนะคะเขารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะสำคัญในชีวิตของเขามากๆ เขารู้สึกผิด ที่ตัดสินใจไปแบบนั้น เขารู้สึกว่าเขาทำผิดพลาดจริงๆและเขาอยากจะขอโทษขอโอกาสจากเรา เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมารักกันกลับมาเคียงข้างเคียงคู่กันอีกครั้ง และแม่หมอก็เชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา มันยังตัดกันไม่ขาดมันยังมีโอกาสที่จะได้กลับมารัก กลับมาเป็นเหมือนเดิม นะคะ เพราะว่า มันมีโอกาสนะที่เรากับเขาจะเป็นคู่กันจริงๆ ถึงจะเลิกกันไป นานแค่ไหน หรือจะเลิกกันไปกี่ครั้งก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเรากับเขาก็จะได้วนกลับมารัก กลับมาเคียงข้างกันเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าคนคนนี้สำนึกผิดแล้วและอยากที่จะมาขอโทษขอโอกาสจากเราอีกสักครั้ง นะคะ เขายอมลดอีโก้ตัวเองลงเพื่อเราเลยนะคะเพราะเขาไม่อยากเสียเราไป เขารู้ว่าเขารักเรามากแค่ไหนเราโคตรมีค่า กับชีวิตของเขาเลย เขาไม่อยากเสียเราไป นะคะเขาอยากขอโทษและขอโอกาสจากเราเพราะฉะนั้น ในวันนี้เขารู้ใจของตัวเองแบบ 100% แล้วว่าเขารักเรามากๆ เขาขาดเราไม่ได้เขาอยากให้เราอยู่กับเขานานๆนะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่ถ้าคุณมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคุณสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่าทักเข้ามาจองคิวกับแม่หมอได้เลยนะคะถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอยากปรึกษา ทักหาแม่หมอได้เลยก็น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปก็แล้วกันนะคะแล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ